สวัสดีครับ พบกันในยามค่ำคืนอีกแล้วนะครับพี่อยู่ที่นี่ก็สามเหลี่ยมออโต้เซลนะครับ ก็บรรยากาศยามค่ำคืนอย่างนี้นะฮะรถเยอะครับพี่ขอนแก่นรถเยอะมากเนาะ ไปถึงเต็นท์ผมมารถเยอะมากนะครับพี่ วันนี้ผมจะพามาดูตัวนี้กันครับพี่ ตัวที่ใครๆก็บอกว่า อุ้ย V-Cross แพง แพงมาก เดี๋ยวผมพามาดูว่า V-Cross ของผมเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ โอเคไหมโอเคไหม4ประตูด้วย ถ้าอยากดูแล้วไปกันเลย นี่ครับพี่ V-Cross Isuzu V-Cross นะครับ เครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน4ล้อ4ประตูสีขาว โคตรสุด โคตรสุดนะครับพี่ คันนี้นะครับพี่ไม่แพงไม่แพงเลย ออกใหม่อ่ะเป็นล้านนะพี่ตัวเนี้ยเป็นล้านนะ แต่มาออกกับผม 700,000 กว่าบาทพอ เนาะแถมผมมีโปรโมชั่นมาให้อีก มีโปรโมชั่นมาให้อีกนะครับ โปรสายเขียวนะพี่ต้อนรับสายฝนเนาะ เอาต้นไม้นะพี่เป็นต้นกล้านะครับ ต้นกล้านะครับไม่ว่าจะเป็นต้นสักต้นมะม่วงหรือต้นสายเขียวของเรานะครับ หรือต้นอื่นๆก็ได้10ต้นนะพี่ผมขอแค่10ต้นเอามาแลกเงินแสนได้เลย เนาะ เอาไปเลยครับ Isuzu V-Cross ตัวนี้ จัดไป โอเคครับถ้าใครชอบนะครับ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็มาเอาโปรโมชั่นดีๆได้ที่ 065 228 9903 นะครับพี่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ